กดวิดีโอ
มาเล่นหิมะเพื่อนๆ วันนี้วันคริสต์มาส เล่นหิมะก่อน โอ้ยตายแม่
ถ่าย
โอ้ยแม่ลุกไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยว อ้าวลุกไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ
เอาลุกได้ป่ะแม่ลุกได้เปล่า
โอ้ลุกได้โอเคโอเค
เอาลุกเร็วลุกเอา ดู แม่ตอนนี้เขาเห็นกันทั่วแล้วนะแม่เอาเต้นดูเอาแม่เต้นเอา
โอ้
มีอะไรบ้างดูสิโอ้โอ้ฮีโอ้โห
มองไม่เห็นแม่นะกล้องเอ๊ะต้องมองกล้องว่าเห็นแม่ไหมเอาปิด
ครับอะไรครับผม เห็น โอเคนี่คือหิมะนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย
ยัง เอ๊ะไม่มีสมาธิแล้ว
ดูสิ ครับ โอเคได้ยังครับ
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
อืม
เย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนๆ โอ้ หาที่ขึ้นก่อน
อืม
โอ้ยโย พอแล้วลูกโอ้หนาวหนาว
อืม
วันคริสต์มาสกันมากินข้าวด้วยกันลูกชาย มีความสุขวันครอบครัว
แม่ถ่ายรูปให้
<laughs> ถ่ายรูปด้วยวีโอร่วมกันค่ะคุณลูก